กฐินก็ค่อยๆทยอยมา มีผู้สงสัยเหมือนกันว่า กฐิน ครั้งพุทธกาลนี่ <coughs> ไม่ได้เป็น กอง แล้วก็มาทำเป็นกองอันนี้ <coughs> ในครั้งพุทธกาล หลักใหญ่ ของกฐินก็คือผ้า เพราะว่าต้นเหตุที่ทำให้เกิดกฐินก็คือ เห็นความลำบากของพระ ที่ท่าน อะไร <coughs> ท่านตั้งใจจะมากราบพระพุทธเจ้าต้อง ธุดงค์ ผ่านป่าผ่านดงมา ถนนหนทางย่อมไม่สะดวกเหมือนสมัยพวกเรา เพราะนั้นพอมาถึงก็เรียกว่าจีวรนี่ ขาด ลุ่ยล่าย ก็เลยมีผู้ ขอ ขอพระพุทธเจ้าว่าถ้าเกิดมี ญาติโยมจัดเตรียมผ้า เพื่อที่จะถวายพระโดยเฉพาะ ไม่ให้ต้องท่านต้องลำบากลำบน กว่าจะไปหาผ้าจากจุดนั้นจุดนี้เอามาประติดประต่อ เป็นความยากลำบากมาก ถ้าได้มี การถวายผ้าเจาะจงโดยเฉพาะ แล้วท่านก็จะมาพิจารณา ในหมู่สงฆ์ ที่ท่านจำพรรษาร่วมกัน ห้ารูปขึ้นไป ว่าผู้ใดรูปใดที่จะเหมาะที่จะได้ผ้า พระพุทธเจ้าท่าน ท่านก็เรียกว่ามีกฐินขึ้นมา จากเหตุก็คือความยากลำบากที่พระท่านตลอนตลอนมา เพื่อที่จะมากราบพระพุทธเจ้าเนี่ยแหละ นี่คือหลักใหญ่ของกฐิน คราวนี้ประเทศไทยของเรานี่ก็ <coughs> เอาเหตุแห่งกฐินนี่แหละมาถวายผ้า ซึ่งจริงๆก็ มีแค่ผืน ผ้าขาวผืนเดียว ก็เพียงพอแล้วกับการทำกฐิน แต่ชาวพุทธเรานี่ก็อยากใจบุญสุนทาน หลวงตาท่านชม คนไทยเรามีประเพณีอันดีงาม พอ ถึงช่วงกฐินกาลหนึ่งเดือนหลังออกพรรษา ชาวพุทธเราก็ตลอนตลอนไปทำบุญทั่วไปหมดเลย ที่นั่นก็อยากทำที่วัดนั้นก็อยากทำที่นู่นก็อยากทำแบ่งสรรปันส่วนไป เวลาทำก็ไม่ได้ทำแต่ผ้า คือท่านใช้อะไร จะสำรวจตรวจตราดู ว่าวัดวัดหนึ่งมีความจำเป็นต้องใช้อะไรบ้าง อะไรขาดเขินบ้าง ก็รวมลงในวันกฐินเลยอันนี้ เพราะฉะนั้นตั้งแต่สมัยที่อยู่กับหลวงตามา วันกฐินบ้านตาดนี่ ข้างบนนี่เรียกว่าเต็มไปด้วยข้าวของกฐิน พอถวายมาถวายมา หลวงตาท่านก็ให้พระในวัดพินิจพิจารณาเลือก ที่จำเป็นสำหรับในวัด ส่วนที่เกินกว่าจำเป็นซึ่งมีอยู่จำนวนมากมาย ท่านก็จัด ในครั้งหนึ่งซึ่งมาเป็นพระศาลา ในช่วงที่ตรงกับกฐินพอดีเลย ปีนั้นก็มีประสบการณ์มอง ก่อนหน้านั้น ก็รู้สึกว่า บางวัดเนี่ยได้แต่ด้าย <laughs> บางวัดได้แต่เข็ม <laughs> บางวัดได้แต่สีย้อมผ้า เพราะว่าเราไม่ได้เอามามองเป็นภาพรวม ในปีที่เป็น พระศาลากฐิน ในช่วงนั้นพอดี ก็เลยเรียกว่าขอโอกาสพระผู้ใหญ่กว่า ของให้อย่าพึ่ง เราอย่าพึ่ง เรียกว่าอย่าพึ่งไปดู อย่าพึ่งหยิบ เลือกมาซะทีเดียว ให้พระในวัดเราเนี่ยเลือกใช้ในวัดเราซะก่อน แต่ส่วน ที่ เกินกว่าเนี่ยให้วางไว้นะ เรียกว่าวัดเรามีความจำเป็นไม่มาก หยิบนั่นหยิบนี่หยิบนู่นมาไม่มาก พระทุกรูปก็ได้ เลือกมาที่จำเป็นในวัดของเราคราวนี้ส่วนที่เกิน ปีนั้นก็ เรียกว่าทำยังไงจะ ให้ ส่วนเหล่านี้กระจายไปให้ได้ทั่วถึง นี่ก็เลยให้พระศาลาขอกราบขอพระศาลาที่เป็นผู้ที่อยู่มาก่อน แล้วก็พระที่มีความเข้าใจอยู่มาก่อนให้ท่าน เป็นเหมือนคณะกรรมการว่างั้นเถอะแต่เราไม่ได้มาตั้งกันหรอกเราก็ทำแบบกรรมฐานเรา ให้ไปเดินสำรวจทุกกองแล้วก็แยกออกมาแยกออกมา เป็นกองกองนี้ก็มี ผ้ามีด้ายมีเข็มมีสีย้อมกองนั้นทำเป็นกองเสมอกัน ค่อนข้างจะเท่าๆกัน บางกอง มีมากกว่ามีจำนวนของน้อยกว่าไม่สามารถจะลงได้ทุกกอง ก็เน้นมาที่นี่ซึ่งท่านเป็นผู้สำรวจตรวจตา และคราวนี้ก็ติดป้ายเพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีก็มีธรรมเนียมอยู่ ส่วนใหญ่ก็คือไปวัดครูบาอาจารย์วัดหลวงปู่ลีวัดหลวงปู่เพียรหลวงปู่บุญมีวัดหลวงปู่อุ่นอะไรกระจายไปทั่วไปหมดเลย อันนี้เลยทำเป็นกองกองกองไว้อยู่บนศาลา พอถึงเวลาปุ๊บ รถจอดรอบศาลาเลย คราวนี้พอถึงเวลาที่อ้าวเอาได้แล้วก็นี่ก็ยกขึ้นรถไปแล้วก็ออกทุกจอดอยู่ทางนั้นส่งลงทางนั้นจอดอยู่ทางนี้ส่งลงทางนี้แล้วก็ออกพร้อมๆกันอันนั้นเป็นปีที่เผอิญได้เข้ามาเกี่ยวข้องรู้สึกว่าจะเป็นปีที่ วัดได้ทั่วถึงไม่ใช่ว่ามีอะไรก็ยกเข้าไปก็เลยบางวัดเลยได้แต่ถัง <laughs> บางวัดได้แต่ผ้าขาวอย่างนี้ อันนี้นี่คือนี่ในช่วง กฐินในความมุ่งหมาย ก็เลยกลายเป็นการที่ชาวพุทธเราเนี่ยเข้ามาดูแลวัดวา มาโอบอุ้มวัดวา สิ่งจำเป็นประจำวัดวามีอยู่หลากหลายก็เลยถือโอกาสลงในวันนี้เลยนี่อันนี้เท่าที่เห็นมา เพราะฉะนั้นกฐินในครั้งพุทธกาลก็เป็นเรียกว่า เป็นต้นแบบเป็นเหตุ ที่ทำให้ชาวพุทธเราเข้ามาเกี่ยวข้องกับวัดกับวากับพระที่จำพรรษาได้อย่างเป็นกิจจลักษณะ เป็นการทำสังฆกรรม แต่กฐินของเราในยุคสมัยพวกเรานี้มีขนบประเพณีไทย ที่เราเอาต้นเหตุจากกฐินครั้งพุทธกาลเอามา ปรับใช้ในประเทศไทยของเราจนกลายเป็นประเพณีอันดีงามที่ชาวพุทธเราเนี่ยช่วยกันรักษาวัดวา ไม่ได้วัดเฉพาะตัวเท่านั้น ไม่ใช่วัดเฉพาะญาติพี่น้องของตัวเท่านั้นแต่เหมือนกับดูกันไปทั่วถึงเลย เนี่ยเพราะฉะนั้น หลวงตาท่านชื่นชมอำนาจทานนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยหนุนส่งเรา ให้เราเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรม ส่วนกรณีที่จะกฐินเป็นกองก็เพื่อให้ง่าย เจ้าภาพหลักก็ลงที่ผ้า ผ้าขาว แต่วัตถุประสงค์ที่รองลงมา เมื่อเจ้าภาพได้พิจารณาดูว่าวัดนี้ขาดเขินสิ่งใด อย่างครั้งก่อนนี้ วัดเรา กฐิน คือผ้า สิ่งที่เป็นบริวารกฐินก็คือปัจจัยที่จะไป สนับสนุน กิจการงานแทนที่วัดเราจะ เอาบริวารกฐินนี้มาเพื่อมาทำนุบำรุงวัดเราเราขอตอบแทนบุญคุณองค์หลวงตาซะก่อน เพราะฉะนั้นสามปีติดกันที่ผ่านมา ปีก่อนๆนู้นสามปีติดกันเป็นช่วงที่กำลังสร้างเจดีย์ให้แก่หลวงตา เรามาระลึกบุญคุณว่าเราได้มาอยู่วัดแห่งนี้ด้วยความ ผาสุกเย็นใจ ไม่ต้องมา ลุยงานก่อสร้างสร้างศาลาสร้างกุฏิ สร้างห้องน้ำสร้างโรงน้ำร้อนสร้างถนนสร้างกำแพงโอ้โหลองคิดดูสิพร้อมกับปลูกต้นไม้ เราไม่ได้มา ลำบากยากเย็นในสิ่งเหล่านี้เพราะหลวงตาท่านเมตตาทำไว้ให้ เนี่ยก็มีครูบาอาจารย์มีพระสงฆ์มีชาวบ้านชาวช่องร่วมแรงร่วมใจกันจนสำเร็จเป็นวัดวาขึ้นมา เราระลึกถึงคุณตรงนี้ในเมื่อเราไม่ได้เหนื่อยตรงนี้ เนี่ยแล้วก็มี เรียกว่าเป็นชิ้นเป็นอันเป็นเนื้อเป็นหนัง ที่เราจะตอบแทนบุญคุณ ขององค์หลวงตาได้เนี่ยเมื่อท่านละสังขารลงสิ่งที่คู่ควรแก่ ความเป็นพระอรหันต์ คู่ควรแก่การประดิษฐาน อัฐิธาตุก็คือเจดีย์ นั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้แล้วว่า บุคคลที่ควรแก่การสร้างเจดีย์นี่ก็มีอะไร พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ แล้วก็ พระมหาไอ จักรพรรดิเนี่ย บุคคลสี่ประเภทนี้เป็นบุคคลที่ควรแก่การสร้างเจดีย์ เราอยู่กับองค์หลวงตามาทำเทศนาของท่านเนี่ยชัดเจนสามารถแจกแจงอธิบายได้ทุกขั้นทุก ภูมิ ของผู้ปฏิบัติติดขัดในเรื่องใดแต่ท่านเฉลยอยู่ในนั้นอยู่ในนั้น ติดขัดทางด้านจิตใจอย่างไรเฉลยอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นไม่มีข้อสงสัยในเรื่องนี้ เมื่อวัดเราจะได้มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณสำหรับ องค์หลวงตาซึ่งเป็นพ่อแม่เป็นครูบาอาจารย์ของเราเราก็เลยทำด้วยการเอาเนื้อหนังจากกฐินนี่แหละ สิ่งที่เป็นบริวารเอาไปสร้างเจดีย์กับองค์หลวงตาสามปีซ้อนเพราะฉะนั้นเพื่อให้ชัดเจนว่าปีนี้เรากะเกณฑ์เท่าไหร่กะ ทำเป็นกอง ผู้เพื่อที่ผู้เป็นเจ้าภาพสมทบจะได้มีโอกาสได้ทำหน้าที่ เรียกว่า ให้สมกับวัตถุประสงค์ที่วัดได้แจกแจงได้อย่างชัดเจนอันนี้สำหรับปีนี้ เป็นปีที่ เรียกว่า ปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่ครบรอบหนึ่งร้อยสิบปีของการเกิดองค์หลวงตา หลวงตาเกิดมาในชาตินี้นี่ท่านทำประโยชน์ตนสมบูรณ์ แล้วก็ยังทำประโยชน์ท่านซึ่งเป็นประโยชน์ส่วนรวมได้อย่างกว้างขวาง กว่าบุคคลใด ในประเทศไทยของเราเมื่อยามที่ชาติบ้านเมืองเกิดเหตุเพศภัยขึ้นมา แม้ขนาดท่านเป็นพระ เป็นผู้ที่ตัดขาดจากโลกจากเรื่องราวข่าวสารทั้งหลายตัดญาติตัดมิตรออกประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างเต็มตัว แต่เมื่อถึงคราวเกิดเหตุเพศภัยขึ้นมาท่านไม่ทิ้งท่านไม่ได้ทอดทิ้ง การปล่อยวางของท่านเป็นการปล่อยวางความพันธนาการทางด้านจิตใจแต่ความรับผิดชอบที่มีต่อสังคมประเทศชาติ ต่อศาสนาท่านไม่ทอดทิ้ง ท่านก็เลยโดดเข้ามาช่วยเหลือ หัวใจขององค์หลวงตาในวันสุดท้ายในวันที่ท่านละสังขารท่านทำพินัยกรรม ยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดนะ ในชีวิตของหลวงตา แล้วก็สิ่งที่จะตามมาในงานศพหลวงตาท่านเอาทุ่มลงให้เป็นสมบัติส่วนรวมของพวกเราทั้งหลาย คือท่านให้ความสำคัญแก่ขุมทรัพย์กองใหญ่ก็คือคลังหลวงท้องพระคลังหลวงเป็นขุมทรัพย์กองใหญ่ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงวันครบรอบหนึ่งร้อยสิบปีเราก็เลยอยากจะทำสิ่งที่หลวงตาให้ความสำคัญสูงสุด ในบรรดาวัตถุเงินทองซึ่งเป็นของมีค่าในสายตาของพวกเราทั้งหลายที่เราต้องจับจ่ายใช้สอย อันนี้แหละหลวงตาให้ความสำคัญต่อสิ่งนี้ที่สุดก็คือชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้นกฐินของวัดเราก็เลยอยากจะสนองคุณคำสอนขององค์หลวงตา ว่าคำสอนของท่านไม่ได้เป็นคำสอนที่วัดเรามองข้าม แม้กฐินแม้ปัจจัยไทยทานมีความจำเป็นต่อวัดของเราที่จะทำนุบำรุงวัดของเราในลักษณะต่างๆ เนี่ยให้พอเป็นพอไปพออยู่ได้เนี่ยข้าวปลาอาหารปานะไม่ได้มีคนมาใส่บาตรทุกวันพระ วันที่ไม่ใช่วันพระก็ยังมีขาดมีเขินได้อยู่ เราก็ต้องมีหลักประกันนี่แหละ แทนที่ปัจจัย จากบริวารกฐินเหล่านี้จะได้มาทำนุบำรุงเราขอเอาบูชาคุณหลวงตาซะก่อนนะซึ่งท่านให้ความสำคัญที่สุดแก่ชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้นกฐินในปีนี้เพื่อให้ร้อยสิบปีขององค์หลวงตามีความหมาย ไม่ได้เป็นปีธรรมดาธรรมดา ให้แตกต่างไปจาก ปีอื่นๆร้อยสิบบ้างร้อยยี่สิบบ้าง ก็เลยอยากจะ หาทองคำ สนองคุณบูชาคุณหลวงตาโดยการนำเข้าสู่คลังหลวงทั้งหมดอันนี้อันนี้ก็คือความวัดความมุ่งหมายของกฐินเลยตั้งเป้าว่าเอาให้ได้สักกิโลหนึ่งกิโลกว่าๆเนี่ยสมัยนี้กิโลหนึ่งก็ประมาณสองล้านกว่าบาท นั่นแหละจะให้ได้ก็คือต้องให้ได้ประมาณ ห้าพัน กองเนี่ยเพื่อที่จะง่ายในการที่ ลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่เคารพหลวงตาหรือผู้ที่รักชาติไม่มีทางออกไม่รู้จะรักชาติแบบไหนที่เป็นที่สบายอกสบายใจนี่เป็นความรักชาติที่มีพระอรหันต์นำหน้าอันนี้เมื่อเข้าไปเป็นทองคำอยู่ในท้องพระคลังแล้วใครก็ ขุดไปเอายากว่างั้นเพราะเขาฝังไว้ใต้ดินนะอยู่ในห้องมั่นคงผู้ที่ดูแลรักษาอย่างเข้มงวดกวดขันเลย มีระเบียบมี ผู้ตรวจสอบบัญชีของต่างชาติเข้ามาดูเนี่ยเพราะว่าการจะทำมาค้าขายกับต่างประเทศเขาต้องดูว่ามีเงินหรือเปล่ามีทองไหมมีทรัพย์ที่มั่นคงไหมถ้าไม่มีไม่มาค้าขายด้วยถ้าไม่มีถอนการลงทุนออกหมดนะไม่มาลุยไม่มาลงทุนในประเทศไทยของเราที่เข้ามาก็เพราะเขาเห็นว่าเออ พอจะมั่งพอจะมีอยู่นี่แหละเพราะฉะนั้นห้องมั่นคงจึงต้องมั่นคงจริงๆจะเป็นห้องมั่นคงปลอมๆไม่ได้เขาไม่มาค้าขายด้วยเขาเลยต้องส่งผู้ตรวจสอบเข้ามาดูมาเช็คว่ามีอยู่จริงเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เป็นหลักประกัน มีอยู่ได้ก็เพราะ องค์หลวงตาเนี่ยหามาแล้วล่ะในชีวิตของท่านสิบสามตัน อันนี้พวกเราก็ยังเคารพหลวงตา เราหามาได้จนถึงวันนี้ท่าน ละสังขารลงเก้าปีนี่หามาได้ร้อยกว่ากิโลนะถ้ายังทำอย่างนี้เรื่อยๆก็จะจากร้อยก็กลายเป็นพันได้นะก็คือเป็นตันได้เช่นกันนะอันนี้เพราะฉะนั้นในปีนี้อย่างน้อยวัดเราขอให้ได้สักกิโลนึงนะกิโลกว่าๆอย่างน้อยวัดเรามาจากน้ำพักน้ำแรงของวัดจริงๆเนี่ยเพราะนั้นเลยยกกฐินบูชาหลวงตาหมดนั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่เราได้ตอบแทนการตอบแทนคุณไม่ใช่เป็นคุณเฉพาะหลวงตานะ ทำให้เห็นว่าพุทธศาสนาเราเนี่ยเป็นพุทธศาสนาแห่งความเมตตาสงสารการค้ำจุนค้ำจุนชาติได้ด้วย ใครจะมองว่าศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาหลับหูหลับตาเป็นนั่งภาวนาในป่าในดงไม่สนใจโลกไม่มีใครว่าได้อีกเลยนะตั้งแต่หลวงตาท่านออกมาแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยสามารถทำให้ทุนสำรองนี่ไม่ต้องถูก บีบบังคับให้แก้กฎหมายทุนสำรองก็เลยยังอยู่มั่นคงสืบไปแล้วก็จะอยู่ตลอดลูกหลานเราตราบที่พวกเรายังช่วยกันรักษา เพราะฉะนั้นกฐินในครั้งนี้จึงเป็นกฐินด้วยความมุ่งหมายนี้นี่วันที่ยี่สิบสามตุลานะตะกี้ก็มีครอบครัวของอาจารย์ ที่มาวัดช่วยเหลือวัดวาเราอยู่นี่แหละได้มาเอาครอบครัวช่วย ขึ้นมาเนี่ยก็ต่างคนต่างทยอยมาเรื่อยๆอันนี้ วันนี้เป็นวันเมื่อวานนี้คือวันออกพรรษา วันภาวนาวันออกพรรษาพระพุทธเจ้า เป็นที่รับรู้กันว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านลงมาจากชั้นดาวดึงส์เมื่อวาน จากที่ท่านก็ได้ตอบแทนคุณ พระพุทธเจ้าเนี่ยแม้ท่านสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็ยังสำรวจตรวจตา เพราะว่าท่านไม่เคยเห็นหน้าแม่ท่านเป็นลูกกำพร้าเกิดมาแม่ก็ต้องตายจากไปเพราะฉะนั้นความเป็นลูกกำพร้าไม่ได้ทำให้บุคคลนั้นเสียหายไป หรือสูญเสียโอกาสไปนี่พระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่าง นะเพราะฉะนั้นเมื่อท่าน ได้เจ็ดพรรษาท่านก็ขึ้นไปจำพรรษาที่เจ็ดนะ ก็คือพรรษา ชั้นดาวดึงส์ ไปไปจำพรรษา เพื่อที่จะเทศนาให้แก่โยมมารดา ซึ่งเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ในชั้นดุสิต นะแต่การแสดงธรรมนั้นท่านแสดงธรรมอยู่ที่ชั้นดาวดึงส์เพื่อที่จะให้เทพเทวาทั้งหลายทั้งปวงได้มีโอกาสมาฟังเทศด้วยนี่แหละจึงเป็นเหตุ ให้ได้มีการสวดอภิธรรม การที่พระพุทธเจ้าท่านเทศก็คือเทศบทว่าด้วยอภิธรรม ซึ่งล้วนแต่เป็นเรื่องจิตภาวนาล้วนๆไม่ได้พูดเรื่องการทำมาหาอยู่หากินไม่ได้พูดเรื่อง อะไรสิ่งภายนอกพูดเรื่องจิตภาวนาล้วนๆซึ่ง มารดาของท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน เนี่ยเนี่ยแหละตลอดระยะเวลาที่ท่านจำพรรษาท่านไปจำพรรษาเพื่อ แม่ของท่านโดยเฉพาะเจาะจง แล้วท่านก็ลงมา เนี่ยพอลงมาถึง ทางทางโลกลงมาถึงโลกมนุษย์เราเนี่ยก็ลงมาใน เช้าวันนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นชาวพุทธเราก็เลยเอาวันนี้แหละเป็นวันตักบาตรเทโวเป็นวันที่ เรียกว่าตักบาตรพระพุทธเจ้าเพราะจะมองเห็นพระพุทธเจ้ามองเห็น เรียกว่าสัตว์ทุกชั้นภูมิ ก่อนขึ้นไปดาวดึงส์ท่านก็แสดงยมกะปาฏิหาริย์ แสดงเพื่อที่จะทำให้ชาวพุทธเรา เห็นว่ามี เรียกว่าปาฏิหาริย์อยู่ในศาสนาของเรา จากการที่จิตนี้เป็นจิตที่ได้รับการฝึกฝนอบรมแล้ว เรื่องอภิญญาหก รู้ตาทิพย์หูทิพย์เหาะเหินเดินฟ้าดำดินบินบนเนี่ย รู้วาระจิตมีอยู่จริงไม่ใช่เป็นเรื่องปรัมปราเนี่ยเรียกว่าจิตเมื่อได้รับการฝึก สิ่งเหล่านี้เป็นไปได้ นี่ท่านได้แสดงไว้อย่างชัดเจนเลยนะเพื่อที่จะปราบพยศของมนุษย์เราที่ไม่เชื่อเรื่องราวเหล่านี้ว่ามีอยู่จริงท่านห้ามพระสาวกแสดง แต่ท่านไม่ได้ห้ามตัวท่านท่านแสดงเพื่อให้เห็นว่ามีแต่อย่าไปติดอย่าไปคล้องพอแสดงยมกะปาฏิหาริย์เรียบร้อยปราบ พยศทางด้านจิตใจของผู้คนแล้วท่านก็ขึ้นไปโปรดโยมมารดาแล้วท่านก็ลงมานี่แหละนี่วันแบบนี้แหละนี่คือวันที่ลงมาชาวพุทธเราก็เลยมาคอยต้อนรับท่านก็แสดงปาฏิหาริย์อีกนี่เรียกว่าวันพระเจ้าเปิดโลกก็คือพระพุทธเจ้าเปิดสามโลกธาตุให้เห็นซึ่งกันและกัน ชั้นเทพชั้นพรหมเห็นมนุษย์มนุษย์เห็นเทพเห็นพรหม เห็นสัตว์นรกสัตว์นรกเห็นเทพเห็นพรหมเห็นมนุษย์เห็นกันและกันได้ไม่ได้เห็นกันได้ต้องเห็นได้ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธเจ้า ท่านเป็นผู้บันดลบันดาลให้พวกเราเห็นซึ่งกันและกันในวันนี้แหละจึงเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จลงมา ลงมานี่ หลายคนเห็นถึงความยิ่งใหญ่ว่าพระพุทธเจ้านี่เป็นอาจารย์ของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงอย่างแท้จริงอย่างนี้เองหรือว่างั้นเถอะก็เลยตั้งความปรารถนาอยากเป็นพระพุทธเจ้ากันเยอะแยะไปหมดเลยนะคนในยุคสมัยนั้นที่ต่างคนต่างเห็นก็รู้สึกชื่นชมในบุญบารมีอำนาจ ที่ท่านได้สั่งสมมาอยากจะเป็นเห็นไหมคนอยากเป็นเยอะขนาดนั้นนะทั่วสัตว์โลกทั้งหลายนับไม่ถ้วนแต่ที่จะเป็นได้มีแค่ยุคสมัยหนึ่งก็จะมีแค่หนึ่งสมัยหนึ่งก็จะมีแค่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเท่านั้นไม่มีพระพุทธเจ้าถึงสองพระองค์มาเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันเพราะอะไรเพราะเกิดขึ้นได้ยากมาก ไม่สามารถจะมาทับซ้อนกันได้นานๆจะมีสักทีหนึ่งนานๆจะมีสักทีหนึ่งเนี่ยกว่าจะมีพระพุทธเจ้าในครั้งต่อไปนี่ไม่ใช่พวกเราต้องอายุในยุคสมัยนั้นอายุไขเท่าไหร่หลวงพ่อไม่ใช่แปดหมื่นแล้ว แปดหมื่นปีนะแปดหมื่นปีค่อยๆขึ้นจากการที่ทำบาปเนี่ยพวกเราเนี่ยค่อยๆลง ทุกๆเท่านั้นปีจะลงทุกๆเท่านั้นปีจะลงทุกร้อยปีหรือไงเนี่ยลงหนึ่งปีลงหนึ่งปีจนอายุขัยของมนุษย์นี่เหลือแค่เท่าไหร่สิบแล้ว สิบขวบนะสิบขวบนี่คืออายุขัยแล้วคือแก่แล้วพอเห็นสิบขวบนี่คือ แก่แล้วอย่างนั้นเถอะเนี่ยกลายเป็นคุณยายแล้วกลายเป็นคุณตาแล้วลองคิดดู แล้วก็เห็นว่าสิ่งที่ทำไม่ดีมาทั้งหลายนี่ทำให้อายุสั้นลงสั้นลงก็ทบทวนใหม่ทบทวนใหม่ร่างตั้งใจรักษาศีลห้าตั้งใจรักษาศีลแปดศีลแปดก็ค่อยๆอายุค่อยๆขึ้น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 จนอายุมนุษย์เราแปดหมื่นปีพระพุทธเจ้าถึงจะเสด็จมานะ นี่นี่ท่าน ทำนายไว้เพราะท่านเห็นแล้วท่านเห็นแล้วมีอนาคตังสยาน นี่แหละนี่คนอยากเป็นพระพุทธเจ้ากันมากพอเห็นแล้วก็ เลยเลยกลายเป็นบุญประเพณีตักบาตรเทโวขึ้นมาก็ด้วยเหตุนี้ เนี่ยแล้วก็ พระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ก็ เรียกว่า ไม่ได้มีซ้ำกันไม่ได้มีซ้อนกัน นี่แหละนี่คือวันนี้เพราะฉะนั้น <coughs> เรามาระลึกถึงวันนี้ ก็ทำให้เห็นว่าเราไม่ได้มีโอกาสได้เห็นพระพุทธเจ้าในวันเปิดโลกแต่เราก็ได้ยินได้ฟังเราพอที่จะได้ยินได้ฟังแม้แต่องค์หลวงตาท่านก็มาเทศนาว่าการ แม้แต่หลวงปู่มั่นนี่ก็เคยนะเคยปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง นะส่วนองค์หลวงตาเนี่ยท่านก็ ไม่ได้พูดเองนะแต่มีลูกศิษย์ของท่านนะเช่นแม่ชีแก้วเนี่ยพูด ว่าหลวงตาเนี่ยก็เคยปรารถนาพุทธภูมิแล้วทำไมมาเลิกซะ นั่นแหละนี่ท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่นะไม่ใช่นะว่างั้นเนี่ยเป็นผู้ที่เคยตั้งความปรารถนามาแต่เห็นว่าภพชาติเวียนว่ายตายเกิดนี่นานเนิ่นนานเลยท้อใจนะรู้สึกว่าจะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีกนานแสนนานต้องไปเจอกับเรื่องราวความพลัดความพรากเรื่องราวทุกข์ยากต่างๆนานับประการเกิดชาตินี้ ก็ยังเห็นทุกข์ขนาดนี้จะต้องเกิดแล้วเกิดเล่าตายแล้วตายเล่าจะทุกข์ขนาดไหนท่านก็เลยตั้งจิตอธิษฐานใหม่ขอละสิ่งที่เคยตั้งความปรารถนามาแล้วก็พระพุทธเจ้ายังไม่ได้พยากรณ์ไว้ด้วยว่า ผู้นี้ จะต้องไปเป็นพระพุทธเจ้าได้เพราะสร้างสมบุญบารมีมาขนาดนี้ท่านเลยสามารถละความปรารถนาเหล่านั้นได้แล้วก็ตั้งใจบำเพ็ญภาวนาจิตใจก็เจริญก้าวหน้าจนกระทั่งพ้นทุกข์สำเร็จเป็นพระอรหันต์นี่หลวงปู่มั่นก็เป็นผู้หนึ่ง หลวงตาของเราก็ จะเป็นอีกผู้หนึ่งที่คุณแม่ชีแก้วท่านถึงได้พูดว่าอ้าวทำไมเลิกซะอะไรงั้นเถอะเอาละวันนี้ก็เลยถือโอกาสได้พูดนะจากเหตุ ของ กฐินไล่มาจนถึง วันออกพรรษาเราว่ามีที่มาที่ไปแบบนี้เพื่อเป็นคติให้พวกเราจะได้ตั้งใจที่จะรักษาความดีตั้งใจทำคุณงามความดีของเราให้ได้ทุกๆพรรษาไปนะแม้ออกพรรษาแล้วเราก็ยังรักษาความดีของเราให้ได้เสมอไปวันนี้ก็คิดว่าสมควรแก่เวลา